恐れない勇気持ったから違う自分を探して飛び立てるはずさ。
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการ Argoon channel นะเกมที่คุณรับชมอยู่ก็คือเกม Digimon Rumble Arena นะฮะ วันนี้นะฮะก็ผมก็จะเป็น อี พี พิเศษนะฮะผมก็จะมาเล่น Reapermon ให้ดูกันนะฮะบอสเองนะฮะ ไปกันเลย หนึ่ง Reapermon ไฟกับฮูมอนก่อนเลยนะครับผม
Ready, rumble.
จะเล่นแบบโกงๆให้ดูเลยนะ โอ้ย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 โอ้ เฮ้ยพอใช้อนาล็อกแล้วไม่ถนัดเลยฮะ ปิดดีกว่าอนาล็อก อืมโกงดีแท้ครับบอกแล้ว ไม่ไม่ทำอะไรเลยฮะ เฮ้ย no ไม่ perfect แล้วกำ เฮ้เฮ้
You win. Ready, rumble. Digivolution.
อืมลงไป โอ้ย skill ไฟไม่ได้เรื่อง perfect ค่ะ
You win.
You win กันเลยทีเดียว perfect ว่าไปอีกหนึ่งหมื่นคะแนนเลยนะฮะ โอเคต่อไปก็เทลมอนนะฮะ
Ready, rumble.
ว้าว อืมมันได้จนได้ถูกบ้ากันเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ว้าลง อืม เออลงด้วย
You win. Ready? Rumble. Digivolution.
จัดสักหน่อยพายุไฟ โอ้มันหนีได้ว่ะ อ๋อโดนเต็ม อืม ไม่ perfect อะ ดันโอ้โห อ่าลงแล้วเย่ เวียน อ่า
Ready? Rumble.
อืม ลงหลุมอีกแล้วครับผมตอนนี้นะอืม ลงไปนี่
Digi.
ไอ้สารที่จีวอ เอางี้เหรอ อืม โกงจริงด้วย
You win. Ready? Rumble. Digivolution.
ลงไปเลยค่ะ น่าเต็มเต็ม โดนอีกเออโดนเข้าไป เนาะ ตุ่มล้มแหล่ เค โอ
You win.
วิน อืม
Those are the rules of the game.
โคตรเกลียดเลยฮะเนี่ย ถ้าได้เกมยากนี่คือโคตรเกลียด ถ้าได้ปลาลงห่วงนี่โอเคหน่อย
Ready, rumble.
ต่อยเหรอ มันเร็วกว่า โอ้นะ
Ready, rumble.
ปูม แบะ โอ้ไม่ได้ perfect เลยเนี่ย อ้วก
Digivolution.
มาสบายเล่นบอสไม่ต้องเครียด ของง่ายมาก โอ้มันเอาเอาหมดเลย อ่าโดนมหาไฟ ปุ้มเอาไม่บินนะ เอามาให้กู อุ้ย เออมันต่อย มาเลยอ้าวโดนขัดกำไปหมดเลย ลูกอมแหวะอ่อ นอน หลับ
You win.
ตื่นตื่นตื่น
Rumble.
แต่ร่างอะไรอีกแล้วเหรอไม่อยากให้เปลี่ยน
Digivolution.
อ้าวเรียกว่าดิจิบอลอ่า เอาไม่ไปกันเลยบินไป ชี้มันล้ม อ้าวไม่ perfect แล้วอ้าย อืมเพราะเองตัวเดียวเลย จบจบ เวกแนน
Win.
อากุมอน
Ready? Rumble.
รัมโบ อืมนอน อืมเพื่อ
Digivolution.
เอ้ย อ้าวอ้าวกำไม่ทันทำอะไร
You win.
ตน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 
Rumble.
บินไปไหนวะนะ มันลงทำไมเนี่ย อ่า
Digivolution.
มาซี่มาซี่ ไอ้ไม่ยอมโดนหรอก อ่าบินอ่าอ่า โดนมาคอมโบ อ่า
Digivolution.
อืม อ่าเออ อืม โกงยิงค่าไฟเนี่ยเออ Anytime
You win.
แวบคะแนนสองแสนหนึ่งเรนามอน ปาตามอนสู้ยังวะ
Ready? Rumble.
และเรามีเอาจาก perfect
Digi.
โดนนั่นน่ะโดนนั่นนั่น โดนนั่นนั่นน่ะ เจ็บนั่นนั่นน่ะ perfect ครับ
You win.
ตนตนตน Rumble อืม เฮ้ย อ่าโดนแน่นอนอย่างนี้ยังไงก็โดน โคตรโกงเลย
You win.
ตื่นต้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 น perfect อ๋อ นู่นได้สองหมื่นในเคยไปสองรอบอ่า เวเปอร์มอนเหมือนกัน
Ready?
มาเลยโอ้สีแดงด้วย เฮ้ยเฮ้ย ยังไงบอทก็มาเก่งนะคนเล่นอยู่แล้ว ทำไม โกงกว่ากับบอสโกงกว่าบอส
You win.
วิน ตุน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  รัมโบ เอาไม่ได้ perfect แล้วนะรอบเนี้ย เฮ้ย บอสมันถึกจริง อืมจบครับ
You win.
วิน ขั้นตอนตอนไม่มีโปรอ้อม perfect รอบสุดท้ายเหรอกำ โถ่ ตุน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  อ่า intro ก็บอกไม่ดูไง อืมอันดับหนึ่งครับผม อันล่างนี่เคยเล่นไว้นานแล้วฮะ อืม อืม มีปลดไหมไม่ปลดแหละเล่นบอส ลัมโบอารีนา ตัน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 ตาดาตัน ไม่ปลดนะฮะ อ่าครับ อ่า ก็วันนี้นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิป อี พี พิเศษ Reapermon นะฮะผมอ่า ครั้งหน้าฮะผมจะมาเล่นปาตามอนให้ดูกันนะฮะแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ